นะครับ อันนี้เป็น Honda HR-V นะครับ ก็คือไม่ว่ารถรุ่นไหนก็ทำได้นะ ตอนนี้เป็น HR-V อาร์ เอส นะ เข้ามาอัปเกรดตัว BSM และระบบ RCTA นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำการอ่ามันจะมี สอง แบบนะ ใช้กระจกเดิมเลเซอร์นะครับ กับอันนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าอยากได้กระจกเป็นระบบตัดแสงนะครับ อันนี้เป็นระบบกระจกตัดแสงเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์ปกตินะครับ มุมมองก็จะไม่เพี้ยนนะครับ แต่จะได้เป็นระบบฟังก์ชันพิเศษคือตัดแสง เวลาที่มีรถที่มีแสงแยงตาเข้ามานะครับ ก็จะระบบนี้จะตัดแสงในตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะ test นะครับ โดยการถ้าเรามีรถเคลื่อนผ่านจากข้างหลังนะครับ หรือผมทำการเดินเข้าจากข้างหลังนะครับ ไฟตัวนี้จะติดเป็นสีส้มค้างนะครับ อ่ะเราผมจะเดินเข้าจากข้างหลังนะครับ ไฟก็จะติดแบบนี้เป็นสีส้มค้างแบบนี้นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่านี่เป็นมุมอับนะครับ แต่ถ้าสมมุติผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ อ่า มันจะมีความแตกต่างนะครับ ผมจะเดินเข้านะครับ มันจะกระพริบและมีเสียงเตือนนะครับ ว่าอันตรายนะครับ อย่าออกไปนะครับ ระบบนี้ติดตั้งทั้งทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ แล้วก็อันนี้ลูกค้าอัปเกรดเป็น ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนะครับ ก็จะ ครอบคลุมกับตัวข้างหน้านี้นะครับ เป็นของตรงรุ่นนะครับ ก็จะนี่เลย เลี้ยวแบบวิ่งเลย เดี๋ยวเรา test เปิดไฟฉุกเฉินให้ดูนะครับ พอเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ก็จะวิ่ง ข้อดีคือมันจะชัดนะครับ ป้องกันมุมอับนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาดูสัญลักษณ์ blind spot นะครับ ฝั่งเราติดทั้งซ้ายและขวานะครับ ตัวนี้ ด้านซ้ายก็มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูระบบ RCTA นะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟฉุกเฉินแล้วเราต้องการถอยนะครับ แล้วสมมติว่ามีรถเคลื่อนมาจากด้านด้านหลังนะครับ มันก็จะเตือนที่กระจก แล้วก็มีเสียงกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้คือระบบ RCTA ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดหน้าจอนะครับ หน้าจอลูกค้านะครับ อัปเกรดเพียงแค่เสียบ ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้เป็นของตัว Novel Pro นะครับ ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดเป็นตัว Novel Pro นะครับ ก็ได้ YouTube Premium นะครับ ได้โปรแกรมดูทีวีด้วยนะครับ ก็ตัวนี้เราจะใส่ซิมหรือว่า เราจะแชร์เน็ตก็ได้นะครับ เราสามารถนำทาง Google Map ก็ได้นะครับ ใช้กับระบบจอเดิมได้เลยสำหรับลูกค้าที่ชอบจอเดิมนะครับ ก็ใช้งานได้เลยรวดเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นชิป Snapdragon แท้ ก็จะมีแผนที่ให้นะครับ แล้วก็ทุกอย่างของรถเหมือนเดิมใช้ได้ Lane Watch อะไรใช้ได้เหมือนเดิมไม่มีระบบอะไรเสียหายนะครับ ระบบของเดิมก็ยังอยู่ครบนะครับ เพียงแค่เราจะใช้แล้วกดเข้าแค่คำว่า Apple CarPlay ก็สามารถทำงานได้เลยนะครับ แบบนี้โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับผมครับ